สวัสดีครับ ผมเอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ วันนี้เราจะพามาชม Mu-X Active นะครับ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในโปรโมชั่นนี้นะครับ โปรโมชั่นของเราก็คือจัดตามใจของคุณลูกค้าเลยนะครับ อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนขอให้บอกจัดให้ครับ ล้อเดิม ยางเดิม เพิ่มเติมที่กระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยว นี่ราวแหลกหลังคา เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ แผงสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างและเซ็นทรัลล็อกเป็นแบบ piano black นี่พร้อมปุ่มสวิตช์พับกระจกไฟฟ้าปื๊ดพวงมาลัยหนังแท้พร้อมระบบ multifunction พวงมาลัยเหมือนตัวท็อป สุดว้าว เมื่อกี้เราก็พาไปชมนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ที่คุณลูกค้าได้เลือกนะครับ โปรโมชั่นของเราดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้าต้องการอุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนขอให้บอกนะครับ เดี๋ยวเอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ จะจัดให้นะครับ